ทุจ้าทุกคนออกมาจากป่าแล้วจ้า อืม
สวัสดีจ้า
ยังบ่ทันได้เช้าอยู่พี่น้อง เออ นี่กลับมาบ้านเจ็ดตุ๋ยเนาะมาจอบเพิ่นเลยแล้วก็ไปหา เฮ็ดอืม
หาเห็ดมาแล้วก็สิ
ยังปวด
จนเสียงนางพาวเจ้าเจ้า
จนเสียงนางบ่มีเนาะ
อืม มาเราจะมาแบ่งเห็ดกันนะคะทุกคน
อืม
นี
เต็มกระตาจ้า
่ เจาะเผือกเลยอ่ะเฮ้ยเก็บออก
อืม
ตัวสิมาเทของซันบ่ได้นะ เออ
<laughs>
ว่าสิย่างมาซ้ำนี่โหโหน
ดอกใหญ่แห้งพี่น้องเห็ดตาบ
นี่ ที่เองบอกว่าซ้ำคันจ้องนั่น
โอ้ โห
เนาะเจ๊ตุ๋ย
เกือบซ้ำกันเนาะเฮ้ย
อืม
ไปชาบายบายไปใหญ่โอ้
เห็ดก่อแดงพี่น้องเห็นแต่ทางท้ายเพิ่น
เมื่อวานนี่นะคนเขาน่ะเป็นร้อยแล้วเป็นยังไงเฮ็ดเลยอยู่เนาะ
งั้นแต่ว่าเฮ้ยใครนะ
นี่ลังแตก
คือดังงัว
มันคือ เนี่ยคือกินเห็ดไข่อยู่ได้
จะกินฉันเคยกินอยู่
เออเฮ็ด จะกินเฮ็ดกินนะครับ
อืม งามได้เห็ด
เอาให้กินบอนี่นะ
เฮ็ดไม่ทราบ
เห็ดไม่สาด
กันเหยียบทิพย์แล้วเฮ้ย
อย่ามาเว้า
เอานี่มันคือมันเป็นแล้วนี่เฮ้ยเอาแต่ตัวนั้นมันดอกขึ้นแนวนี้
หืม อันนี้มันก็เห็ดคนละสายพันธุ์
เฮ้ย เอา
อย่าบอกว่าเห็นเห็ดแล้วบอกเอาเห็ด
บ่เหลียว
เห็ดอันนี้ไม่เอา
หู
ไม่ทราบ
เฮ้ยมันก็เลือดไก่ไปหาเห็ดบ่เอาเห็ดนี่ จะขาคนมือนี่แหละ
เฮ้ย อ้าวน้องมันบ่ได้คือกันเฮ้ย
เฮ้ย ได้
จ้า
เลยเห็นจักดอกอันนี้นะ
ขนาดอยู่แล้วบอดป่าอัน บอดป่าเทิงอันบอดเก็บบอดตัวเก็บนะเฮ้ย
เฮ็ดละโงกเรื่องมันคือแบบนั้น
อันเล็กกันจังวะ อันนี้นะเอาเนี่ยบอลโพดอันเฮาเห็นเฮ็ดอันตาบแดงเปื่อย
เฮ็ดทางจืดจะหลอด
อยากขาคนเด้พี่น้องเห็นเห็ดบ่เอาเห็ด
อืม จะน้อยจ้าสีเดียวกันเลยกับเรื่อง
แล้วเธอไปหาเห็ดแล้วเธอสิเอาอีหยัง
อ่ะก็ให้ปวกเฮ็ดละโง่เขาเนาะเฮ้ยนี่
เห็ดทานข่อยนี่
เอาเสียงเอียง
จังคนนั่นแหละ
เฮ็ดละโงกจ้า
เห็ดกอแดงนี่งามเด้
นี่จ้าเฮ็ดละโงกก็ได้อยู่หนอ หอมหอม
ไอ้เห็ดไข่อยู่ส่วนเธอ เนี่ยพวกนี้สิบ่กินกับตาสิวันได้สะโพก
เห็ดถ่านใช่ไหม
เห็ดทานใหญ่เห็ดทานเลือด
เพอเวอร์อยู่จ้ามีแต่ดอกใหญ่ๆ
อันนี้นะมันบ่คือเห็ดละโงกซับ
บอกคือเห็ดละโงกจำจิตตุ้ยมันแม่นอยู่
แม่น
แม่
นี่ฮะ
โอ้ยอยากขาคนได้เห็นเห็ดอันนี้พอบ่เอาเห็ดอันนี้นะ
อ่ะมันบ่ได้คือเห็ดกินเฮ้ยนี่มันเป็นย่อยอยู่เดี๋ยวนี้ละกันบ่เอา
เนี่ย
เฮ็ดไม่ทราบ
ก็บ่เอิ้นบอกกันเนาะ
อย่าทีบไรทีบย่าเพ้อเนาะเฮ้ย
เออ โอ้
กระบิ่งหนึ่งก็ใหญ่แห้งพี่น้องอืม
ย เที่ยงไปหาเห็ดพอบ่เอาเห็ดบาดนี้พี่น้อง
อืม
เห็ดละโงก
อืม อันนี้ตีดมันจากพวกเราหักมันนะจ๊ะ
เราจะขูดยังไงอ่ะ
ขูดจากกระซ้ำเนาะเดี๋ยวไปเอาก่อน
แล้วก็แบ่งกันเลยไง
เอออะไรกันถึงวะ
อืม
เมื่อยเด้มันเมื่อยเว้ย
อืม เช้าไวๆไปใหญ่จะมาหาโบกอีกโวยวายนี่
อืม โอ
เมื่อยสิ้
ยอยู่ป่า
นี่ข่าวเอ้ยเราขึ้นมาให้หมูนั่นนี่กระจ้ามูอยู่นี่
เออ
มีละงงเลยจ้ะ อืมตลาดน้อยก็มา
มาพอดีเลย เฮ็ดซื้อบ่เฮ็ดปากกสิขาย
เฮ้อ
พอแหลกก็แหลกพอซื้อก็ซื้อ
จัดไป
อันนี้มะนาวแต่ว่าเนาะ
ครับผม
เอามะนาวนี้
เดี๋ยวมาคักฉันเรียกไปแจ้งเขาจับเด้อ
ฮะ โอ้ยจับรถนะ
โอ้ขนมแนวอยากทำบริมีเนาะ หอมนี้
จะเฮ็ดไข่อันข้างป้าน่ะเดี๋ยวเพิ่นเอานะเอ้ยข้างทางน่ะนะ
เอาปะอันนั้น
ไม่ใช่
นี่
รักแด้เขาเมา
เขาเขาคือบอกเอา
จาก
เอาแนวแล้วบัด
อันมองตัวเฮ็ดนั่นอันเป็นอันนี้บ่จักเฮ้ยจุบุจิบินั่นนี่บ่จักนี่
เออ
อะ
บ่แล้วเฮ้ยกินบ่หวานนี่แม่ยาย
เออกินให้ใจเขาหลอกนะจ๊ะ
ถ้าเอาสามอย่างนะเขาเขาสิแถมให้เอาบุกิ
เอาบุคิดเอาเอาตัวนี้ มาฝากร้านเสีย
แล้วเจ้าคือบอกขนมมันยังมันยังแล้วมา
อันไหน
ขนมมันเขากินนะมันเป็นียังมันจังบอกมา
มันบ่ม เออ
เขาจังบ่เฮ็ดบ่
อัน เข้าไปผัดมื้อเช้าอันไปผัด
บ่ทัน
มันมันมันเราเฮ็ดหน่อยแห้งเพราะว่าฝนตกเฮ็ดมื้อนั้นแล้วเล่า อังเลยของเก่าผู้ใดก็บ่ซื้อ คิดแต่สี่สิบบาทเด้อ
จ้าขอบคุณจ้า
ของหอม มึงเงินกันเด้อ
อืม
เห็นสามอย่างห้าสิบเด็กเพื่อนบ่เอามันเอาสามอย่างเรียกมาเอาสี่สิบบาทมันลุก
บ่
ครับผม
เอาหยังละเจ็บตัวจะเสียหยัง
มันมีอย่าง
บ่มีหยังนี่มีแต่
ขนมขนมนั่น
เด้
ขนมนี่ขนมปังกันแปะแล้วนี่เอาบ่
เอาอันนี้ได้ไปอ่ะทุดิน้น่ะ
ไอ
โอ้ตายมากโทษดีนะกิน
มันตายโคโล
เบิ่งเบิ่ง
เอาไปล่ะเนี่ย
เบิ่งก่อน
พื้นอยู่ดอก
จ้างน้ำเจ้าเดี๋ยวเอาเการถ
เอาจะสิกินบ่เลย
กินเบิดนี่แหละ
เดี๋ยวเฮ้ยคำหมากคำพูนี่
กินบ่คำมา
เจียวยังไงบ่ทันได้ตายเสียเข้ามากับกูมา
เป็นยืนเลย
เอาผักหอมน้ำให้เองก็ได้เฮ้ยเอามา
อืม
อืมเอามาหน่อยผักหอมไม่ไทยบอก
อืมเอา
เอาเอามา
ไป เอามาขอย่างมาวงง เอาเงินทอนแล้วเฮ้ย
เงินทอนบอก
เออ
เออเดี๋ยวฉันให้เธอนี่
มาจ้ามาจ้า
อ่ะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ อัน ลูกจอยมาแล้วบ่
ยัง
บ่เห็น
บ่เห็น
ยังบ่เห็นบ่ ไอ้ได้น็อกบ่ได้โดนน็อกบ่
โดนนอก
คนนอกเฮ้ยจากตายในรอบสามสิบปี
ตาย
เฮ้ยเป็นบาทหนึ่งบาทเดียวเฮ้ย
ไม่คิดนำแต่ผู้บ่าวบ่จัก
อืม
เนาะ
กินน้ำบ่ได้คิดเด้อน้ำบ่าวกินน้ำแต่ผัวเด้อ
กินน้ำแต่ผัววะ
อ๋อเออลืมไป
กินหอดปวดต่อม
กินน้ำพอตำนะจ๊ะ
โอ้ยรับสิมาอยู่ดอกปีปีสิมาอยู่แล้วสิมาอยู่
เออ
เราบ่ได้อยากมา
อืม
เป็นหยัง
แล้วเสีย เอ็ม โอ ยู แล้ว
โอ้ยเราบ่คิดฮอดลูกแล้วบ่
จะผ่าเบิ่งแม่
มาดอก
เออก็เนียนแนบเนียบนั่นเนียนกินนะ
โอ้ยยินยามสิพี่น้อง
ยายดำเพิ่นมักอันนี้แล้วเฮ็ดอันนี้แล้วเพิ่นมักนะเฮ็ดหำมะพาน
นี่ จะเป็นลูกๆอย่างนี้นะ เปิดใจออกมา อุ้ยอย่าคึกให้หังไง
อืม
มันแม่บอกให้ทำมาผ่านก่อน
แมน
แม่น
ไม่ได้ถ้าไปทาเกลือแล้วเขาก็ย่างเวลากินก็ยำคึบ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 
แซ่บแซ่บ
เขาต้องลอกเอาก่อนที่เหลือง
ก็ต้องลอกสีเหลือง
เออก็ต้องลอก
เนี่ย จะลอกอันนี้ออกนะทุกคน
อืม
กินเหมือนกันไหมฮือเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย
แล้วเบอร์ตัวนี้ไปเอามาตะวันได้สัก
อันเด้อ
เนี่ยเนี่ย
แวะตลาดปากซอง
เนี่ย
เอาไปยังจะหอดปกซอง
แต่เราไม่กินนะเราไม่ค่อยอยาก
เออแวะไปตลาดปากซองไปแวะตลาดน้ำห้อยปัง
เอามันในวันที่บ่
จ้าหากระหูบ่จ้า
เราไม่อยากเนาะทุกคน อือหือ
เอาคือบ่ให้ยายดำ
เอามาอยากกินนี่ผ้านะ
ก็สั่งเนี้ย
เอาเอาเพิ่นแหน่
มาแน่ผ้านะอยากกินเด้
มีดน้ำเพิ่นนั่นมีดน้ำเธอนั่นมันจังปลอดอันนั้นแน่
หยัง
มาให้ไว้แน่ก็อยากกิน
ปอดอีหยัง
เพิ่นสิกินมาแอปเปิล
โอ้ยลากแล้วก็กัดทั่วเลยแหละสิมาปอกมาแปะอีก
บ่ บ่ได้อยากล่า
อืม
นี่
เสียดาย
ตัวน้อยก็ได้
มือแก่
คือบ่ห้าเพิ่นมือนี่จะเห็นนะ
โอ้ย่างก็สิบ่ไหวแล้วบ่
มาว้าวสาวอาจบ่ไหว
เออขอยบ่ไหวแล้วขอยบ่เห็นเฮ็ดเบิดกำลังใจหาก็บ่เห็นกำลังใจเพราะย่างมึงนึงนี่
คนน่ะนะหมู่ละเก็บเฮ็ดเอาเก็บเฮ็ดเอาเพิ่นได้บ่ได้เห็นบ่ได้เห็นอยู่ซะ
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
จั
เอาเฮ็ดไปแต่สิได้
กอิหยังวะโอ้ย
บ่ได้เห็นฮอดเฮ็ด
เอ้ยเอาอยู่เฮ้ย
เททิ่มเลยมันบ่ได้
เฮ็ดตุ <laughs> เนาะนี่เฮ็ดไข่ก็ได้
นี่เฮ็ดอันเฮ็ดไข่กาเอาแต่ในโพนนี่นี่ไก่นี่ยังอยู่จุ่มมันนั่นไข่จ้าตำกินก็แซ่บแซ่บ
อันนี้ไม่รอด โอ้ยแม่นดอกน้อยดอกเล็กดิ
อืม
คือวานแท้หมากนี่
อืมกินหวานก็กินให้เศร้าให้ส่วงให้เศร้า
ไม่ได้กันเจ้ากินเข้าไปก็ตาย
หัวเอ้ยอยากไปหาโอยก็บ่ได้โอยนี่
มา ฉันจะแบ่งแล้วนะแล้วฉันก็จะกลับ
ก็ขูดเลยโลดเฮ้ย
คือไปเอาแม่กระตาน่ะ
อืม
ที่ไร
บัดเมื่อก่อนจึงจะเมื่อขูด
ขูดได้ได้เหรอ
เนื้อที่เลย
ตัวยังสิได้ขึ้นไปอยู่เฮ้ยตัวยังสิขึ้นไปอยู่
ขึ้นไปยัง
แล้วหรือบ่แม่ใหญ่อืม
กระตาเนี่ยก็เอามาใส่เข้าปั่นกันแล้วมันแล้วก็
อืม
อื้อปกตามาสิแบ่งนี่เออขูดนี่อย่างนี้มันสิมีอย่างให้ขูดนี่ก็ไปล่างล่างล่างเอาเลยนี่นะ
ยังสิ อืม เอาก็ขูดแต่ว่าเออติมันก็พอติเนาะ
ฉันละเก็บเฮ็ดงามก็ดอกสิมาขูดให้มันยากเอาแล้วพี่น้องถ้าอันถ้าเบิ่งเด้ออันเบาอาจเพิ่นเก็บเฮ็ดนี่สินับกับคู่ มีหนึ่ง มีสอง เออ นะ แล้วก็เห็ดดอกนี้ ถ้าที่จำได้หนึ่งดอก สองดอก สามดอก
แล้วก็เฮ็ดอันนั้นเด้เฮ้ย
เห็ดหยังเฮ้ย
เฮ็ดตามกันเลย
เออก็เห็ดตาบก็หนึ่งเฮ้ยเห็ดไข่นี่ก็สอง เออ ประมาณนั้นแหละ เพราะว่านางบ่เฮ็ดเห็ด หอมดี
อืม
แล้วไม่ได้ไปบ่
อืมไปตลาดก่อน
เลาะเมื่ออยากตาย
ไปวัดไกลพวก
ไก่เติบ
อืม
อยากได้ซ้ำนี่นะ
เฮ้ยเห็ดอันนี้ก็เอาเห็ดอันเงาะนะคะจนบาน
เท่านั้นก็มีในเฮ็ดโง่นะ
อืม จะเอาแต่มาเลย
มันจะไปโคกง่ายอยู่ ทางได้ผู้พาไปเพิ่นยังนอนปังง่องปังง่องอยู่ อันนี้ขูดเลยเหรอ
อ่ะก็ขูดเลยเนาะเมื่อจะล้างล้างแล้วก็ เหมาะเหมาะเลย
เหรอ
เออ
เฮ็ดเฮ็ดอันนี้นะเฮ็ดเบื่อเพิ่นว่า
เห็ดชา
เพิ่นบ่กิน เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นบ่เอา
เออละอันตะกี้ผู้ลาวเขาก็มีกิน
กิน มาเราจะแบ่งกัน อันนี้คือของอาร์ตี้นะเพิ่นเห็น
อันนี้ของซานนะฉันเห็นนะตัวนี้นะ
อืม
แบ่งกันเลย เอาเฮ้ยดิปุราคานี่นะจ้
เอาไหมเอามาเนี่ย
อ่าค่ะเฮ็ดอันนี้เด้อเฮ็ดอันนี้
าปุราคา
เอาไหม
อืมมาไหมฮะ
อ้าวเฮ้ยเอาดอกลงบ่
เอาหูเออฉัน
เอาดอกลงแล้วเอาดอกใด
เอาดอกน้อยแล้วเฮ้ยพอดีแซ่โอ้กันเข้าสกินนี่บ่เฮ้ยบ่เอาเลย
อืม
โห
เฮ็ดอันนี้บ่เอา
อันนี้เด้
เฮ็ดอันนี้ก็ไม่เอา
คือดีแท้
อืม
ไม่เอาจ้ะ
แล้วมันแสบเนาะ
คุณลาวไม่กินนะเห็ดอันนี้นะ
อ่า
เธอไม่กินเหรอเห็นเนี่ย
ไม่ฉันไม่กิน
จำพ่อจังบกเก็บเพิ่นว่าเฮ็ดพี่เบื่อเพิ่นว่า
อืมเราว่าแสบเขาแต่แกง
กูได้ห่อข่าวนะ
อืมดีเนาะ
จักแล้วข้าวให้เช่าห่อข้าวเออข้าว
เห็ดแดง
เช้าอะมันทานห่อข้าวเดี๋ยวไปหากินข้าวข้าวสากได้บัดนี้นะ
โอ้
เอาเห็ดแดงนะสับก็แต่เห็ดแดงน้ำมา
รอเดี๋ยว
แหละเฮ้ย
เห็ดแดงนี่กินไหมคะ
เห็ดแดงนี่กินอยู่เนาะอืม
เอ อ
เห็ดทานนะก็กินนะบัดนี้
เห็ดกินเห็ดทานนี่เฮ้ยไม่กิน
เห็ดกินไหมคะ มันเท่าเหรอ
ไม่ไม่เท่าก็ไม่กิน
อาโก้ยมือจากเห็ดแสบ
อืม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 
ละวานโจยโจย
อืมอืมอืม
เห็ดเพิ่งเข้าเนาะ
ปลูกอ่างอ้าวคน
อืมอืม อืม
อันนี้เห็ดอะไร อันนี้นะคะกินไหมคะ
เห็ดทานก็ไม่กินบ่
กิน อืม
อันนี้กินไหมคะ
กินค่ะ แบ่งครึ่งของแท้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า
อันนี้เห็ดไข่เนี่ยนี่
เห็ดใครล่ะกินสิตัวนี้นะซึ่งมาตามกินแซ่บคืออย่างนี้
อ่ากินไหมคะ อ่าอันนี้ให้เธอซะ
เออไอแคมทางนะแต่ว่าคือตัวนี้นั้น
เออฉันเอาดอกน้อยกับดอกนี้
อืม
แบ่งจริงนะ
เห็ดแคมทางอืม
อันนี้กินไหมคะ
กินสิคะ
อ่ากินแบ่งค่ะ
เอาประเทศประเทศทานมากินเนาะ
กินบ่เออ
กินแล้ว เห็ดท่าดำๆนี่กิน
อืม กินบ่
กินจ้าเออ
เออ เอา
เอาอีตัวแข็งๆนี่ลงดุมซะ
อืม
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 อันนี้ให้เพิ่นซ่านี่เอา
อืม
ค่ะ
อืม
อืมเดี๋ยวเต็มกระตาเลย
โอ้เต็มกระตาเลยตอนนี้เฮ้ยเออเออเอามาเฮ้ย
นะเฮ้ยเฮ็ดละโงก อืม
นะคะอืมเนี่ย
นะคะ แบ่งกันจริงๆนะทุกคน
แบ่งครึ่งจ้า
อันนี้เห็ดละโงกนะคะเธอเห็นดอกเหลืองเธอก็กินดอกเหลือง
โอเคจ้า โอเค จะจะเอาดอกเหลืองน้อยนี่ก็ได้นี่เอามา
เอา อันนี้ฉันเอานะ
เรื่องคือเสือจ้า
เอาค่ะเห็ดละโงกเธอนี่คือแซน
อืม อ่านี่แบ่งคนละครึ่งเลยนะคะ
ค่ะนี่แหละ
อืม
เอา
อืมเออ
ฉันเอานะคะ
อ่าแน่นอนนี่ก็แบ่ง
แอลแอล
เลย
แอล
โอเค
ค่ะเบิร์ดพี่น้อง
จ้า เบิร์ดจ้าได้สองกระตา เออเนาะ
กันซาเพิ่นไปเห็นถือคนละตะกะตานะพี่น้อง
บ่ได้
เฮ็ดที่เบือกกับบ่เอา
บ่เอาจ้าเฮ็ดพี่เบื่อจ้า
เฮ็ดตามเพิ่นบ่
อืมนี่พี่น้องก็ได้พอกินอยู่
เอื้อยเราว่าเห็นสามจูบอยู่ใน
เออ
อย่างนั้นเฮ้ย
นี่ค่ะ
เห็นสามจูบในหัวเขานี่
เฮ็ดอย่างเฮ็ดละโงก
เอื้อยเออเห็นละโงกหรือเห็ดปวกแล้วเราว่าเห็นสามจูบเราอ่ะ
เฮ็ดละโงกเราบอกว่าอันนี้แจงหัวนี่สามจุ่มแล้วว่า ถ้าคอยว่าจักผู้ใดอันถือเกือบบุบ เขาไปเก็บ
ไม่ได้
ในหมองชุบเขาเก็บสี่สิบสี่สิบกว่าดอกนะ
ชวนมันนี่
เออ
อืม
เฮ็ดตามนั้นได้บ่ได้บ่
ไม่ได้
อืม
เออได้เซากระต่ายให้เซลฟี่นะคะ
บ้านเอ้ยซี่มันใกล้แต่ตาวัน
หนึ่งสองสามโอ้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 
อืมได้แล้วเนาะ
นะพี่น้อง
สองกระตานะจ๊ะส่วนแม่ใหญ่ก็ย่างบ่เศร้าเถื่อเด้อจ้า
จ้า แบ่งกันไปกินคือสิบ่ได้กินดอกรอบนี้เพราะว่า
อืม
สิอ๋อไว้
ใส่ห่อข้าวบ่เฮ้ย
ใส่ห่อข้าวเด้อเฮ้ย
อืม
ใส่ใบตอง
อะไรพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่ในห้องๆเฮาเนี่ยเด้อจ้ายังบ่ได้ช่วงบ่ได้เศร้านะจ้าว่าสิไปพากันไปกินข้าวห่อข้าวสากอยู่เนาะบัดนี้นะพัดสิบ่ได้ไปแล้วบัดนี้นะ
เหรออันนี้สิบบาทฉันต้องให้เธอเนาะ
เขาสิได้ไปแห่นกระดูกบ้านบักตอนบ่
เออว่าสิไปแห่นกระดูกบ้านบาซอนอยู่ ส่วนบาซอนเพิ่นก็มาอยู่จ้าเออเพิ่นก็ มากายจอบๆเบิ่งอยู่แต่เพิ่นบ่ได้ถ่ายเนาะอืม
เพิ่นยันติดเพิ่นยันติด
เพิ่นบ่เข้าใกล้เพิ่นยังติดเมียเพิ่น
เพิ่นย้านติดมาแล้วก็ขี่กายมาปืดเมื่อจ้า
อืม
โอ้ยข้อยคือเจ็บท้องแต่บ่
เออ เอา
เจ็บฉี่มันมันเจ็บท้อง
เจ้านอนหลายเจ้าบ่ได้ไปย่า
บ่ข้อยเจ็บตั้งแต่มื้อข้อยกระเด้าพุ่นแล้วข้อยเจ็บมาเลย
<laughs> ข้อยยังว่าให้กินยากินยาแล้วบ่บ่บ่เฮ้ย เอ้ย เอาล่ะพี่น้องบ่ว่าลายใหญ่ห้างนะจ๊ะขอเก็บภาพบรรยากาศออกมาแต่ป่า
แล้วเบิร์ดแล้วยาอันไปขายเสร็จนะ
บ่ข้อยกินตั้งแต่มื้อเจ้าให้
เออเอามาให้กินเนี่ย
ก็เอาไว้อะ
อยู่ในเสือ
ในเครื่องเฮือนอยู่ในรังตู้เย็นนะเบิ่งดูไป
เออ
เทิงเฮือนล้างตู้เย็น
อยู่หลังตู้เย็น
เออ
เบิ่งในรังตู้เย็นก่อนก็บ่เห็นได้อยู่เทิง
โอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่เอื้อก็สิได้เมื่อเพราะว่าเดี๋ยวบ่เอื้อก็สิ
อืม
ไปหาขวดมัน
ให้เอื้อเอาเมื่อรถก็บ่ได้กินแล้ว
ขายโลเท่าใดเฮ้ย
บ่รู้จ้า โลละร้อยมั้งโลละร้อยประมาณนี้
ยาย อิหยัง
มัน
สิไปขวดมันขายอยู่เดินพูนมีแต่หัวซ้ำกับปั้นนี่
มัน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 แก้ว มันเกว
มันแก้วเหลืองนะ
อืม
หัวสำแคนนี่หัวสำแคนนี่
หัวใหญ่ได้นะ เออซ้ำมื้อนี้ซ้ำมื้อนี้
อืมอะไรพี่น้องบอกว่าหลายใหญ่ห้าขวดผู้ไม่เขาเบ้าประเทศหลายเนาะเออ
เนาะ ติดตามเด้อพี่น้องเด้ อเออ
เว่าไปเลยเลยละบาดนี้อะไรพี่น้องเขาเก็บภาพบรรยากาศออกมาแต่ป่าเพียงซ้ำนี่ละจ้าฝากเป็นกำลังใจให้แม่นางคงคงของเราหายไวๆเลยจ้าสิไปโอยโอยแถวป่าละจ้า
จ้าสวัสดี แต่มันละโลละร้อยมันก็ล่ำคายแต่ว่า
โอ้น้องเฮ้ย
บ้านอันบ้านน้ำเพิ่นอยู่กับแฟนน้อยติ๊กติ๊กติ๊กอยู่จ้ะ
อืมจ้า ไปจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าอืม